สวัสดีค่ะ พี่น้องจ๋าทำไมมันลมวอยวอยแบบนี้คะ ดูซิว่า แทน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  ลมวอยวอย ยืนใจลอยคิดฮอดผู้บ่าว เบิ่งน้ำโขงพัดลงไหลลงยาวยาว ย่านเด้หัวใจผู้บ่าว ย่านเด้หัวใจผู้บ่าว บ่ฮักสาวลาว หรือว่ามาฮักสาวไทย วันนี้ป้ามาลีออกมาที่สวนโคกหนองนานะคะ ไปจะพาไปเดินเลาะสวนด้วยค่ะพี่น้องจ๋า เห็นเขา เห็นข้าวของเรานะจ๊ะ ล่มกับพัดมาวอยวอยพี่น้องค่ะ เบิ่งเด้อจ้ะเด้อพวน บุ้ยเข่าป้ามาลีเบิ่งดู อันนี้คือข้าวก่ำลืมผัวของเรานะคะ ยังจำกันได้ไหมเอ่ยป้ามาลีบ่ได้ออกมาสวนสองอาทิตย์แล้วค่ะพี่น้อง ข้าตะบอสบายเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ได้เลิกได้ย่าม เลิกหามยามดีแล้วจ้า จะพาพี่น้องของเรามาเดินเลาะสวนนะคะ นี่แหละจ้ะ มาเดินตรงคันนาทองคำของเรานะคะ โอ้ยบักละมุดน้อยอืมมันคือแห้งมันคือแรงแท้บักละมุดน้อยนี่ มันไม่โดน มันไม่มีน้ำพุ่น น้ำก็เริ่มสิบกแล้วล่ะค่ะพี่น้องเอ๋ย น้ำก็เริ่มจะบกแล้วนะคะ มาเบิ่งสิ โอ้ย บักอัน บักละมุดเนาะ มันเป็นหน่วยเจ็ดเดือนแปดเดือนมันจังได้กินเนาะ ป้ามาลีนึกว่ามันบ่โดน แต่ตรันทันทัน นี่มาดูสิ อุ้ยเข่าไหม เข่านี่งามแห้ง ข้าวกำลืมผัวของเรา เดี๋ยวมาดูตรงนี้สิ มาเยี่ยมชมปลาสิ ว่าฉันก็ว่าอยากออกแดดได้แดดหลายค่ะพี่น้องเอ้ย คุณนะปลา ปลาเค็งปลาหมอก็สิได้กินแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยเกี่ยวข้าวออกนี่ก็สิแม่น ก็สิแม่นปลาเข็งใหญ่พอดีล่ะ ปลาเข็ง อุ้ยบักสีดานี่ก็บ่ได้ห่อบ่ได้กินดอกเธอเอ้ย บักสีดานี่ดกดกแต่ว่ามันบ่ได้กิน มันเน่าทิ่มเบิด มันบ่มีคนมาห่อ คุณน่ะลมแห้งค่ะพี่น้องจ้า อมบอยวอยโอ้ยอันนี้ก็มันหมาก ทุเรียนเทศ ทุเรียนเทศนี่ก็สิได้เอายามาฉีดให้เพิ่นอยู่เด้อนี่เด้อเนาะเพราะว่า มันไอ้มันมีแมงมันมีมด มีมดมีแมงมาทำร้ายเขา มาดูซิสวนพานหลังของเราวันนี้ มีอะไรโชว์บ้าง โอ้ยบักทุเรียนบนคะน้าของเรา บักทุเรียนต้นนี้ของพานลังนี่กำลังงามเลยนี่ งามงาม งามงามเลยจ้ะ ทุเรียน นี่อีกต้นหนึ่งมันสิได้กินอยู่ตัวนี่สิหามาให้เราปลูกอีกบ่นี่เหรอ กำลังงาม บักหมูอ่าบัก บักข้าวโพดของเรา บักข้าวโพดนี่น่าจะจักสองอาทิตย์บ่นี่เหรออีกจักสองอาทิตย์จังสิได้กินเนาะ นี่ทุเรียนของเพื่อนกำลังงามแล้วนี่พี่น้องเอ้ย ทุเรียนบนคันนา ทุเรียนบนคันนาต้นนี้ อายุสามปีละ สามปีกับมันมันใหญ่สาเนาะเพราะว่าเฮากับบ่ได้บำรุงอีหยังหลาย นะคะ เดี๋ยวมาเดินชมตรง ข้าวก่ำของเราสิ ข้าวก่ำลืมผัว บักข้าวโพดคือเป็นจังซี่นี่มันบ่งามแมงเจาะละ บักข้าวโพดโดนมะแรงเจาะซะแล้ว ขาดสารอาหารบ่อาการนี่เนาะ อาการนี้คือขาดสารอาหารได้นี่เด้ <coughs> อู้เสียงกับท่านคอยมีปานใดพี่น้องเอ๋ยปามารีบ่สำบาย มาถือแดดแต่ว่ามาโดนอากาศ อากาศท้องทุ่งแบบนี้ก็ดีนะ อากาศดีมากๆเลยอ่ะ อากาศดีมากๆเลยเห็นแล้วก็สดชื่นสดชื่น เห็นแล้วก็สดชื่นสดชื่นไปไปต่อกันค่ะพี่น้องจ๋า ไปต่อกันนะคะ ต้นนี้คือต้นอะไรเอ่ย ต้นแดงบ่เหรอ ต้นแดงหรือว่าต้น พะยอมนี่ บ่แน่ใจ ฉันก็บ่ถนัดว่าต้นใดคือต้นอีหยัง ต้นโตละ ผักกาดจองโอ้สิได้เก็บผักกาดจองไปน้ำอยู่มือนี่ เก็บเอาผักก้านจอง ค่าก็หลายหลายพี่น้องเอ้ย เอาค่าไปปลูกไว้บ้านอยู่ดอก อืมต้นอันนี้ใบใบเริ่มโป่งแล้วตัวนี้ ว่าสิเอาไปปลูก เราจะมาตัดแต่งกิ่งเพิ่นให้อยู่ไหม เราบ่ได้กินปุ๋ย พืชผักทุกชนิดอยู่ที่นี่ <laughs> กินตามมีตามเกิดเนาะพี่น้องโอ้ยเนาะ กินตามมีตามเกิดก็ ไปตามนั้นแหละ อันนี้ต้นบักเมา มะเมาภูพานขอบคุณไอสอนเด้อไอสอนเอามาให้ปลูก อุ้ยแรงคักแทนแม่น้ำแม่ งงกับ คู่ไก่อยู่คู่ไก่ผู้มาขุดสาให้แล้วคือขุดแบบนี้วะ มาแล้ว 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 อุโมงค์ต้นไม้ของเรา อุ้ย มันคือร่มเย็นดีแท้พี่น้อง เข้ามาในนี่ร่มเย็นดีคักแท้ เป็นตานอนเว้นดีคักค่ะพี่น้องจ๋า อุ้ย ลมบอยวอย ยืนใจลอย คิดฮอดผู้บ่าว เบิ่งน้ำโขง ลดลงไหลลงยาวยาว หาหม่องนอนเว้นบ่พี่น้อง ผู้ใดอยากนอนเว้นก็มาพี่เด้อ ที่นี่คือโคกหนองนามาลีวัลย์ โคกหนองนามาลีวัลย์นะคะ อุโมงค์ต้นไม้ของเรานะคะ เห็นไหมคะ สมความปรารถนาตามที่ได้คิดไว้เลยนะคะ อันนี้ก็คือที่ป้ามาลีแพลนไว้ตั้งแต่เริ่มต้นการทำโคกหนองนาทำสวนก็คือ ปลูกต้นไม้นะคะ ปลูกต้นไม้เพื่อที่จะให้เป็นอุโมงค์ สองฝั่ง ประกอบไปด้วยยางนา ฝั่งฝั่งด้านนอกริมริมรั้วนี่จะเป็น มีอ่าพวกชนิดยืนต้นที่กิ่งก้านไม่เยอะเนาะที่เราวางวางแผนไว้ก็จะมี อ่ายางนา ยางนาสักทองเบิ่งดูพี่น้อง อุ้ยอ่อนซ่อน พูดอะต้นใหญ่ อันนี้อายุสี่ปีนะคะ ยางนาสี่ปี ต้นยางนาอายุสี่ปีพี่น้องจ๋า เบิ่งดูความ ความสวยงาม อุ้ยความสุขค่ะพี่น้อง ความสุขของคนปลูกป่า อืมสวยงามจริงเลย นี่ ความสุขของคนปลูกป่า ถ้าปีหน้าเนาะ ถ้าปีหน้านี่มีเห็ดพี่น้องเอ้ย ถ้าเห็ดออกนี่คือสิมีความสุขแฮง คือสิมีความสุขแฮง มาลุ้นไปด้วยกันนะคะว่าปีหน้า ปีหน้าของเราจะมีเห็ดออกไหม โอ้ พี่น้องมันคือร่มเย็นดีแท้ มันคือร่มเย็นดีแท้ มาแบบนี้ก็ไม่อยากหนีไปไหนแล้วเนาะพี่น้อง มาอยู่หม่องนี้ก็บ่อยากหนีไปไหนแล้ว มีความสุขหลายค่ะพี่น้องค่ะ ความสุขของป้ามาลี ก็คือตรงนี้นะคะพี่น้องจ๋า งามแฮง ฝากติดตามเพจของป้ามาลีด้วยนะคะ เพจโคกหนองนามาลีวัลย์ค่ะ ทางช่อง สีฟ้านะคะ แล้วก็ ตอนนี้ป้ามาลีก็จะไปเล่นที่ช่องบ้านบ้านแดงนะคะ บ้านหลังสีแดงก็หรือว่าตุ๊ดตุ๊ดนั่นเองนะคะ ช่อง มาลีวัลย์ Channel นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะ มีอะไรพูดคุยก็คอมเมนต์มาด้านใต้ ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับป้ามาลี หญิงชราในวัยใกล้เกษียณนะคะ บ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ